สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ คลิปนี้มีพระสมเด็จวัดระฆังครับปูนปั้นโบราณลงรัก ปิดทองบรรจุกรุวัดระฆัง 21 องค์ครับให้ดู พระทั้งหมดเนี่ย ผมจะ มอบให้ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ ท่านสร้าง พระเจดีย์องค์ใหญ่ครับการสร้างพระเจดีย์เนี่ยหมายความว่า เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะครับแล้วก็จะสร้าง แพทย์ทางเลือกครับการแพทย์ทางเลือก เช่นการใช้สมุนไพร เพื่อความคมชัดก็ เลือกคุณภาพสูงสุดของภาพนะครับ ใช้นิ้วขยายที่หน้าจอได้ เป็นภาพพิมพ์ใหญ่ทุกองค์ ก็สุดแท้แต่ผู้ที่รับไปว่ารับมอบไปจะ ไปกำหนดว่าใครบริจาคเงิน 80,000 90,000 หรือ 100,000 บาทก็จะได้พระหนึ่งองค์และผมก็จะมอบพระเบญจภคีไปด้วย ตัวผมเองก็มอบให้ฟรี ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องหัวข้อวันนี้นะครับเซียนพระนะครับ ถ้าอยากเป็นเซียนพระคุณต้อง เล่นละคร และคุณต้องปกป้อง ชื่อเสียงและผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้ เซียนพระเนี่ย คือคนขายของคือพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละครับ เขาขายครับ แต่เขาโฆษณานะเขาสร้างชื่อเสียงตัวเองว่า เขาเป็นคนจ่ายเงินซื้อรับเช่า พระเครื่อง ผมก็พูดมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงเปิดช่องนี้แรกๆอ่ะ YouTube ทำคลิปแรกๆอ่ะ คุณไปดูบนห้างร้าน พระเครื่องนะครับ หลายร้านเลยอ่ะ มีเป็น 10-20 ร้านนะ ในกรุงเทพนะ รับเช่าทุกร้านนะครับร้านติดกันนะไม่รับเช่าทุกร้าน คุณไม่ซื้อพระกันเองเหรอ ก็ไม่ซื้อหรอกครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมนะว่าเขาก็รับเช่ากันทุกร้าน ก็ขายแล้วก็วาง พระในตู้ก็มีกันทุกร้านเลย เป็นตู้กระจก รับเช่าให้ราคาดีมีพระพอเดินเข้าไปครับมีพระให้ดูไหมครับมีพระให้ดูไหม ก็ร้านติดกันก็ให้ดูกันนะไม่เห็นจะเช่ากันเลย มันก็เป็นเรื่องของการค้าใช่ไหม ทีนี้พอมาในโลกออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้ปี 2568นะ 2567ฮะ ตั้งแต่60มาเนี่ย Facebook YouTube เนี่ย เซียนพระหรือคนขายของเนี่ย เริ่มเข้ามาจับตลาดเปิดตัวทาง Facebook เนี่ย ถ้ามีอย่างนี้ผมซื้อ อย่างนี้ผมไม่ซื้อ ถ้ามีผมให้เท่านี้ มีอย่างนี้ให้2 ล้าน เราจะได้ยินกันบ่อย แต่เวลาเขาไปให้สัมภาษณ์ให้อะไรเนี่ย คุณไปดูได้เลยมันบันทึกไว้ในระบบออนไลน์อยู่แล้ว เขาจะพูดเลยผมก็คนค้าคนขายถ้าผมเอาไปแล้วผมเอาไปต่อไม่ได้ เอาไปขายต่อไม่ได้มันไม่ได้กำไรเขาไม่เล่นกันขายไม่ออก หรือของก็ติดมืออยู่แล้วคำว่าของติดมือคือมีอยู่เต็มอยู่แล้วนะ พระเครื่องอ่ะยังขายไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อ ทีนี้ เขาจะต้องปกป้องชื่อเสียงตัวเองอย่างไรอย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยตอนนี้โอ้โห หลากหลายเรื่องราวอะมีทั้ง อะไรเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ผู้ชอบพูดกันนะ ตรวจมวลสาร ทีนี้ เซียนห้างเขา เวลาเขาปล่อยองค์หนึ่งเนี่ยเขาก็โฆษณาทำหนังสือทำนู่นทำนี่ประกวด ปล่อยเป็นล้าน10 ล้าน5 ล้านบาท เขาอาจจะขายได้จริงนะแต่เขาต้องรวมตัวกัน พอยุคเนี่ย 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระสมเด็จเต็มเลย วิธีการก็คือว่าเขาก็ต้องกลุ่มเซียนห้างก็ต้องปกป้องตัวเองว่ามันไม่มีหรอก พระราคาหลักพันหลักหมื่นมันไม่มีฟลุกหรอก พระสมเด็จวัดระฆังมันเหลือน้อย พวกนั้นนะไม่ใช่ถ้าจะใช่ต้องสากลนิยม เรื่องนี้ก็พูดแหละแต่ก็ขอพูดอีกมีคนอยากให้พูดอีก จะเป็นการปกป้องชื่อเสียงของเขา ถ้าเขาไปยอมรับว่าพระในออนไลน์เนี่ย ใน Facebook ในอะไรของชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนี่ยแท้หมดนะ ยุ่งเลย ลูกค้าประจำนี่จ่ายเงินเอาไหนว่ามีน้อยไงไหนว่าเป็นล้านไงไม่พระเต็มเลย นี่ก็แย่ มาดูกันที่พระที่แสดงเนี่ยเป็นพระพิมพ์เดียวกันหมดแล้วครับ กลุ่มเดียวกัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนนี่ก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง ทีนี้ไอ้เราท่านเนี่ยมัน ไปเชื่อเขาไง รับเช่า ต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมที่ฟังผมเนี่ย คุณไปกดย้อนดูนะ เพจ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย YouTube เนี่ย หรือ LINE เนี่ยมีแต่คนเซียนพระชื่อดังเซียนห้าง ที่เขาเปิดช่องทางอย่างนั้นนะ มีแต่คนส่งรูปพระไปให้เขาดูเพื่อให้เขาซื้อ ไปดูเลยครับเป็นอย่างนี้หมด แล้วเขาซื้อไหม เขาไม่ซื้อหรอก แต่เขาจะต้องทำละครทำคอนเทนต์เขาก็เรียกว่าคอนเทนต์ อัพวิดีโอลง ออนไลน์ว่า ซื้อคนนั้นซื้อคนนี้ ออกเดินทางจากบ้านไปซื้อพระ ขอใช้คำว่าซื้อแล้วกัน เข้าใจง่ายไปเช่าพระจ่ายเงินทุกวัน 200,000 300,000 20 ล้าน 14 ล้าน ไม่เกิน3 วันไลฟ์สด ทางช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ขายพระเครื่ององค์ละ 8,000 9,000 คุณขายพระเครื่ององค์ละ 8,000 9,000 แล้ว คุณจะเอาเงิน ซื้อพระองค์หนึ่ง 100,000 บาท 200,000 บาทหรือ14 ล้านอย่างนี้เหรอ จริงๆมันก็เป็นเรื่องของเขา แล้วเราวิจารณ์ได้ไหมได้สิ เพราะอะไร ก็เพราะคุณเผยแพร่สู่สาธารณะไง อย่างผมเนี่ยผมโฆษณา ขอไปครับ ผมเอาพระผมให้ดูเนี่ย ใครจะมาตำหนิจะมาว่าจะมาอะไรผมเนี่ยผมก็ต้องรับได้ก็ผมเผยแพร่สาธารณะทุกคนต้อง ผมต้องการให้ทุกคนชม ไม่ใช่คำชมนะครับให้คนที่ดูพระที่ผมแสดงแล้วก็ข้อมูลที่ผมอธิบาย ทีนี้คนเรามันจะเห็นไม่เหมือนกันหรอก โดนด่าก็ด่าแล้วก็ต้องฟังไป ทีนี้มีอีกเนี่ยเพิ่งดู YouTube นะ มีกลุ่ม หรือคนเนี่ยกลุ่มหนึ่งเขาก็ พระเครื่องที่เป็น ทองคำนี่ขอให้ตั้งใจฟัง จะได้รู้ทัน พระเครื่องที่เป็นทองคำเอาทองคำมาทำเป็นเนื้อพระเนี่ยเป็นองค์พระเนี่ย เขาก็เอาทองคำมา เอาพระเนื้อทองคำเนี่ยครับมาดู เสร็จแล้วนะ ก็เอาไปเข้าเครื่อง ตรวจหาโลหะธาตุอะไรก็ว่าไป แล้วก็บอกว่านี่ไงตรวจออกมาแล้ว 96.5 หรือ 96.75 คือนั่นคือเขาเรียกว่าปริมาณความบริสุทธิ์ของทองคำ คือเปอร์เซ็นต์ทองแหละครับนะ เปอร์เซ็นต์ทองสูงถึง 96.75 กรัม 96.75 ร้อยละนะ แล้วก็บอกว่าเป็นทองคำเก่า โบราณ ท่านผู้ชมว่าจริงไหมล่ะ ผมจะอธิบายซ้ำนี่จริงผมพูดแล้ว <coughs> ทองคำเนี่ย ไอคนที่พูดว่าสนิมทองคำมันมีเนี่ยคนนี้มันไม่รู้เรื่อง คุณไปค้นคว้าใน Google ในอะไรก็ได้ ทองคำมันเป็นโลหะธาตุที่มันไม่เป็นสนิม ถ้าทองเนื้อเก้าก็คือมันเป็นทองคำล้วนๆ มันจะไม่เป็นสนิม คุณไม่ต้องไปหาสนิมทองคำมันไม่มี ทองคำจึงคนเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับทองคำ ว่ามีมูลค่า ทีนี้ ถ้าจะดูวัตถุโบราณที่ทำจากทองคำว่ามันเป็นของโบราณจริงหรือไม่เนี่ย เวลาเขาเอามาขึ้นรูปเนี่ย เช่นเป็นองค์พระ เขาเป็นองค์พระเครื่ององค์ใหญ่องค์เล็กก็แล้วแต่นะหรือเป็นทองรูปพรรณ เป็นลวดลายอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะต้องผสมโลหะอื่น เพื่อให้มันมีความแข็ง แล้วมันคงรูปเพราะทองคำมันนิ่ม ทีนี้อายุผ่านไป100 ปีหรือ50 ปีอะไรเนี่ยไอโลหะอื่นที่ผสมในทองคำนั่นแหละครับ มันเกิดสนิม ถ้ามาผสมทองแดงมันก็เป็นสนิมทองแดงถ้าผสมเงินก็เป็นสนิมเงิน กระจายอยู่ทั่วแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของทองคำกับเงินกับโลหะอื่นที่ผสมน่ะก็ว่ากันไปตามสัดส่วน ที่คนสร้าง ทีนี้ไอการตรวจทองคำว่าเอางานทองคำมาหนึ่งชิ้น อย่างเช่นเอาพระเครื่องมาองค์หนึ่งเนี่ย ถ้าคุณเอาไป เข้าเครื่องตรวจนะแล้วก็บอกว่าทองคำเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้จริงเพราะอะไร แม้กระทั่งร้านทองเนี่ยนะร้านทองร้านขายทองอ่ะเวลาเขาจะดูว่า คุณเอาสร้อยเอาอะไรไปขายร้านทองอ่ะวิธีการดูเขาทำยังไง เขาไม่ได้เอาเข้าเครื่องอะไรนะ เขาต้องเอาไปเผาหรือไปตะไบ การเผาการอะไรใช้ความร้อนน่ะดูผิวนั่นน่ะ ถ้าเป็นทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงน่ะ บางส่วนเนี่ยเขาจะทดลองบางส่วน มันก็จะเป็นสีของทองคำมันไม่มีสีเขียวสีคล้ำอะไร นี่คือทองคำทีนี้ไอ้ที่บอกว่าพระเครื่ององค์หนึ่งแล้วมีทองคำ96กว่าเนี่ยเราบอกว่านี่ไงทองคำเก่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทองคำ 96.7 จุดเท่าไหร่เนี่ยทั้งเยาวราชเลยครับ ร้านขายทองอ่ะ นั่นแหละเก่าโบราณหมดแหละครับนั่นน่ะ คุณผู้ชมว่าจริงหรือไม่ อันนี้จะช้าไปแล้วครับแหมพูดไปก็ ให้ดูพระไป ก็ใครจะคิดอย่างไรจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับไอ้เรื่องของเครื่องมือที่จะมาตรวจ อายุตรวจอะไรนะตรวจหามวลสารเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริง ส่วนใครว่าใช้ได้จริง ก็ใช้ได้จริงตามความคิดของคนคนนั้น หลักการง่ายๆเลยฮะ ถ้ามันใช้ได้จริงนะพวกนักโบราณคดีก็คงใช้แล้วล่ะครับ นักโบราณคดีหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์จริงๆ แล้วเซียนพระเนี่ยเซียนห้างเนี่ยชื่อดังเขาก็จะใช้คำนี้ว่า คุณต้องเคยเห็นของจริงไม่งั้นคุณก็จะหาพระแท้ไม่เจอ แล้วก็สุดท้ายมาจบที่พิมพ์พระ ผมก็ชวนท่านผู้ชมคิดนะว่า เซียนพระคนนั้นนะเขาเริ่มจุดเริ่มต้นเขาจะต้องไม่เคยเห็นพระสมเด็จอย่างที่เป็นตัวอย่างพระสมเด็จพระระฆังเนี่ย เริ่มต้นเขาจะต้องไม่เคยเห็นแน่นอน หรือคุณจะระลึกชาติได้ เกิดมานะ เขาก็ต้องเห็นองค์แรก ที่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยแท้ นะเขาต้องมีครู ครูอาจจะเป็นคุณพ่อเขาหรืออะไรเขาที่สะสม พอบอกว่าแท้เขาก็จะจำอย่างนั้น แล้วคุณรู้ได้ไงว่าองค์ที่คุณดูน่ะแท้จริงเป็นของแท้อย่างแท้จริง พวกคุณก็ดูจากความจำ ดูแล้วก็จำแล้วคุณก็อธิบาย ตำหนิแม่พิมพ์ ทำไมผมถึงรู้ว่าเขา ดูจากความเขาใช้ความจำอธิบาย ก็เขาไม่ได้อธิบายวิธีสร้างอย่างไร เข้ามาบอกตำหนิจุดแม่พิมพ์ มันง่ายมาก ที่จะพูดอย่างไรก็ได้เรื่องตำหนิแม่พิมพ์ ง่ายมากที่จะปฏิเสธพระคนอื่น โดยบอกว่าผิดพิมพ์ เรื่องอย่างเงี้ยพูดบ่อย แต่ก็ พูดอีก อาจจะมีคนที่เพิ่งเข้ามาดู และปัจจุบันเนี่ยในโลกออนไลน์ที่เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ย ผมมั่นใจนะ สมมติว่าคนชอบ100คนสะสมพระเครื่องมีถึง 70% หรือ70 คนนะ ที่เข้ามาดูพระเครื่องเพียงเพราะว่า ของตัวเองมีแบบเนี้ยมี แบบไหนช่องไหนคนไหนที่เขาแสดงพระที่เหมือนของตัวเองบ้าง ถ้า ช่องทางไหนที่เขาบอกว่าพระแบบที่เขามีเนี่ยเป็นของแท้แล้วตัวเองก็มีเหมือนอย่างนั้นนั่นแหละจะเชื่อแบบนั้น ทีนี้ก็ต้องมาอย่าปล่อยครับ อย่าปล่อยเท่าไหร่ดีครับ เนี่ยใน ติดต่อมาทาง เพจ Facebook ของผมเนี่ยอยากปล่อยครับ ได้ไหมครับอาจารย์ ผมทำ เนื้อหาพระเครื่องเนี่ยเผยแพร่ความรู้เท่านั้นแหละครับ ก็มีคนที่มาเช่าไปก็มีแต่ว่าก็ต้องยืนยันกันว่า ผมไม่ใช่ สากลนิยมนะผมไม่รับคืนพระไม่รับประกัน ก็ผมอธิบายเนี่ยมีเนี่ยจะ800วิดีโอแล้วเนี่ยบอกว่าของแท้เป็นอย่างเงี้ย พอคุณเอาไปแล้วเอาไปขายต่อไปขายอีกเนี่ยแล้วก็ขายไม่ได้คุณก็จะมาคืน มันก็ไม่แฟร์ ก็ ขายได้ที่ไหนก็ไปขายที่นั่นแหละครับอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่ง บัตรรับรองพระเนี่ย มีเครื่องมือตรวจอายุที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์อะไรว่าไป สมมติว่าลงทุนสร้างเครื่องมาหรือซื้อมาเครื่องหนึ่ง 7-8 หมื่นถ้าจำไม่รู้นะเดานะก็เห็นมีนำเข้าเครื่องอะไร ISO อะไรก็ไม่รู้ ซื้อจากฝรั่งมังค่ามาเนี่ย แล้วก็มาตรวจอายุพระ ตรวจอะไรมวลสารตรวจอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ถามว่า ซื้อจากทางยุโรปมาเนี่ยเครื่องมือเนี่ยทางยุโรปมันสร้างมามันมีพระเครื่องเหรอ หรือว่าจะเอามาใช้กับ พระเครื่องก็ แล้วมันเครื่องมือมันทำงานยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม คนทั่วไปไม่รู้ ทีนี้พอเอามาแล้วก็ต้องมีค่าบริการเนี่ย มี คนมา ต้องมีค่าบริการนะเพราะลงทุนนี่เปิดหน้าร้านอะไรก็ว่าไป เดานะสมมุติว่าองค์ละ500ตรวจเนี่ย เก๊แท้ไม่รู้มี500 บาทแล้ว ถ้าแท้ก็ออกใบรอง 1,000 บาทค่าออกใบรองนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทเนี่ยมีอะไรบางหนึ่งกระดาษ A4 มั้ง หมึกพิมพ์เครื่องปริ้น แค่นั้นน่ะ วันหนึ่งมีคนเข้าไปตรวจเนี่ย เอาวันเดียว เอาวันละพันก็ได้เอา เอ้ยขออภัยครับ องค์ละพันน่ะ รวมแล้ว วันหนึ่งมี5องค์ออก5ใบ กำไรก็แทบจะเกือบ 1,000 บาทต่อองค์แหละครับ วันละ 5,000 เดือนก็ 150,000 สบาย ทีนี้เวลาอย่างเงี้ย ถ้ามี ค่าตรวจ500แน่ๆออกใบ 1,000 ไอ้เจ้าของที่เปิดร้านตรวจเนี่ยคุณจะบอกว่าตรวจ500ไม่ใช่ครับปลอม แล้วก็ไม่ออกบัตร เงินหายอีกพันนะ ทำไงอ่ะก็ต้องแท้หมดแล้วเพื่อให้ได้อีกองค์ละพันเป็น 1,500 ทีนี้ใครเข้าไปตรวจก็แท้หมดแล้วครับ เพราะอะไรเพราะเขาต้องการเงิน 1,500 บาท คุณก็คิดเอาจริงหรือเปล่า ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ แต่ใครอยากจะเข้ามาคอมเมนต์ด่าโจมตี ก็ยินดีครับพิมพ์เลย เพราะว่าผมสังเกตว่าไอ้คลิปไหนที่ ไปดูคลิปคนอื่นเขานะ คนเข้ามาพิมพ์กันเยอะๆนะ AI ของ YouTube มันแสดงผลนะมันฟีดไปเยอะเลยอ่ะ คนก็จะเข้ามาดูเยอะมันก็ดีนะ แต่คลิปของผมที่ผมทำผมไม่เคยยิงโฆษณานะคนดูกันทีละ100 วิวต่อคลิป <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ตามสบาย แค่อยากจะว่าอะไรเต็มที่ครับ ทุกอย่างก็เพื่อ ปัญญา ให้เกิดปัญญา เกิดปัญญาและจะป้องกันคนโกง จากกันไปด้วยความเมตตาครับ สวัสดีครับ